สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ ก็คือว่าช่วงนี้คือรายได้ของไนท์โดนจำกัดนะ เพราะว่าเนื้อหาไม่สร้างสรรค์เอง ทีนี้ไนท์ก็มาคิดอีกทีหนึ่งนะว่า ในเมื่อคลิปเรียวของไนท์เนี่ยการสร้างรายได้โดนจำกัดแล้วเนี่ยคือไนท์จะทำอย่างไรดีนะ ทีนี้ไนท์ก็มาคิดว่าในเมื่อคลิปเรียวไม่สามารถสร้างรายได้ได้ในตอนนี้คือไนท์ก็ไปเน้นลงในคลิปยาวเพื่อนๆกันเน้นลงในคลิปยาวเนาะ ส่วนมากแล้วก็ ในคลิปยาวเดี๋ยวนี้นะคลิปยาวเดี๋ยวนี้นายก็ผสมผสานนะเดี๋ยวนี้คือคลิปยาวของนายคือมีแบบว่า 20-30 วิด้วยนะเป็นคลิปยาวนะในคลิปยาวคือไปลงที่คุณคิดอะไรอยู่นะ นายก็ทำแบบว่าผสมผสานกันมั่วตัวหมดนะก็คือแบบว่า ลองไปหมดทุกวิถีทางนะเพราะว่าตอนนี้คือนายก็จะไปเน้นลงในคลิปยาวเพราะคลิปยาวของนายก็คือยังสร้าง รายได้ได้นั่นเองนะยังไม่เจอปัญหานั่นเองเพื่อนๆกันก็เลยนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือนายก็ไปเจอมาว่าการทำคลิปยาวเนี่ยบางทีอ่ะถ้าเราทำคลิปยาวแล้วมีคนดูเนี่ยคือมันจะสามารถโคเข้าหลายแห่งนะคือถ้าตราบใดที่โคเข้าหลายแห่งเนี่ยมันก็จะมีสร้างรายได้ให้เราได้ไงเพื่อนๆค่ะแต่นายก็ส่วนมากแล้วนายก็ส่วนมากคือนายก็ทำแค่1 นาทีครึ่งหรือว่า3 นาทีนะทีนี้นายก็มาคิดเอะใจนะว่า น่าจะลองทำคลิปที่มันยาวขึ้นนะแต่เพื่อนๆค่ะ ถึงจะทำยาวถ้ามันไม่เป็นที่ต้องการหรือว่าคลิปของเราไม่เป็น ไม่น่าสนใจจริงเนี่ยมันก็ยากนะเพื่อนๆค่ะมันก็ยากเหมือนกันนะที่คนจะดูจบเนาะถ้าคนดูไม่จบบางทีมันก็แบบว่ามันก็เป็นคลิปที่ เหมือนกับคลิปที่เหมือนกับโดนปัดไปว่าคลิปที่ไม่มีคุณภาพโน่นนี่นั่นนะเพื่อนๆค่ะแต่นายก็ลองหมดนะเดี๋ยวนี้คือนายก็จะพยายามทำคลิปให้มันยาวมากกว่าเดิมนะเพื่อนกันแต่นายก็จะทำแบบว่าผสมผสานนะคือเอาง่ายๆนะ ทำทุกวิถีทางเพื่อนๆค่ะทำทุกวิถีทางในเมื่อเสียการสร้างรายได้ในคลิปเดียวไปเราก็ต้องมาเน้นในอีกทางหนึ่งเพื่อนๆค่ะและอีกวิธีหนึ่งก็คือนายก็มาเริ่มไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งในเพจ Nai Sweden เพื่อนๆค่ะเพราะอะไรเพราะว่า ในเมื่อ โดนจำกัดการสร้างรายได้ในคลิปเดียวแล้วในแบบว่ามีความหวังแบบว่าริบหรี่ที่จะได้กลับคืนมานะเพื่อนๆขาก็เลยแบบว่าทำใจแล้วกันเนาะทำใจแล้วก็เลยแบบว่าคิดว่าเนาะคิดว่าควรจะหาทางอื่นมาแก้นะมาไปทางอื่นมุ่งไปทางอื่นนั่นก็คืออยากจะได้โฆษณาใน ถ่ายทอดสดนั่นเองเพื่อนๆถึงมันจะหินนะเมื่อก่อนที่ไหน ล้มเลิกไปหรือว่าไหนหยุดไปสักพักนะในการไลฟ์สดเพราะว่านายคิดว่ามันหินเนาะมันยากนั่นเองมันยากนั่นเองแต่ในตอนนี้คือไม่มีตัวเลือกนะไม่มีตัวเลือก คือถ้านายอยากจะสร้างรายได้ได้ในทางอื่นนะนายต้องทำนะนายต้องทำนายจึงเริ่มมาไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งในเพจ Nai Sweden เพื่อนๆขาดังนั้นบางทีบางอย่างเนี่ยมันก็สอนให้เรากระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นนะบางทีก็ มันเป็นอะไรที่ยากนะเพราะว่าเสียไปอีกอย่างเราก็ต้องหาอีกอย่างมาทดแทนนั่นเองเพื่อนๆจ๋าเพราะอะไรเพราะบางทีก็ถึงมันรายได้ของนายคือยังไม่ได้เป็นกอบเป็นกำก็จริงนะแต่มันก็โอเคมันก็ยังเป็นแบบว่าเป็นแรงผลักดันให้เราทำต่อไปแล้วเพื่อนๆขาเป็นแรงผลักดันนะในเมื่อเราสามารถที่จะสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ยแล้วเราก็เห็นว่าคนอื่นหลายๆคนที่เขาประสบผลสำเร็จเนี่ยได้รายได้เป็นกอบเป็นกำเราก็อยากจะได้เหมือนเขาแบบนั้นนะดังนั้นนายก็สู้นะนายก็สู้นะคือมันมีอะไรมันมีจังหวะที่นายท้อนะนายท้อเหมือนกันที่โดนนะเขาเรียกอะไรโดนจำกัดการสร้างรายได้เพราะเป็นครั้งแรกนะที่นายเจอแดงเปรสแบบนี้คือแต่ว่าคือ ช่องของไนท์ก็ยังโดนแบบว่าโดนติดเหลืองนานแล้วติดเหลืองคือนานมากแล้วติดเหลืองเกี่ยวกับสแปมนะก็ลบยังไงก็ลบไม่ได้นะคือแก้ยังไงก็แก้ไม่ได้นะมันก็ติดอยู่แบบนั้นแหละ แต่ติดแดงเนี่ยติดแดงคือโดนจำกัดการสร้างรายได้คือเป็นครั้งแรกนะที่นายเจอนะที่นายเจอแล้วก็นายก็ไม่รู้วิธีนะนายก็ไม่รู้วิธีว่ามันจะได้กลับคืนมาเมื่อไหร่นะก็เลยแบบว่า ความหวังที่จะได้กลับคืนมาคือริบหรี่แล้วกันนะริบหรี่คือนายก็ลองทุกวิถีทางแล้วแต่ก็ไม่ได้คือได้แต่รออย่างเดียวแล้วทีนี้แหละคือในระหว่างที่เรารอแล้วคือนายก็คิดว่าควรจะหาอย่างอื่นมาทดแทนนั่นเองก็คือเราก็ควรจะมา เน้นลงคลิปยาวไปแล้วกันในเมื่อ คลิปเรียวไม่สามารถทำเงินให้เราได้นะแต่นายก็ลงเหมือนเดิมแต่นายก็ลงเหมือนเดิมแต่นายก็มาเน้นลงคลิปยาวให้มากกว่าเดิมนะบางทีคลิปยาวเนี่ยบางทีต้องผสมผสานนะไม่ใช่ว่ายาวน้อยยาวมากยาวคือแบบว่า นายก็ผสมผสานเดี๋ยวนี้คือนายผสมผสานหมดนะบางทีบางคลิปมีแค่20วิก็มีนะบางคลิปก็เป็น2-3 นาทีนะบางคลิปก็คือเดี๋ยวนี้คือนายก็จะพยายามให้มันยาวมากกว่าเดิมคือประมาณ 4-5 นาทีนั่นเองนะเพื่อนๆครับก็ต้องลองทุกวิถีทางเพื่อนๆครับฝากเป็นกำลังใจให้กับไนท์ด้วยนะครับเพื่อนๆขาเนาะทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถนะนายคิดว่านะก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนกันต่อไปนะเพื่อนๆขา ฝากเป็นกำลังใจให้กับไนท์ด้วยนะคะไนท์ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะขอให้ทุกคนเนี่ย เฮงๆปังๆค่ะเพื่อนๆค่ะ